สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับมื้อนี้พ่อครับจะจบอีกคือเก่านะครับ ในการที่จะ มื้อนี้มาอยู่ที่อำเภอเคืองในนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อีกบ่โดนจะจบก็สิได้มา
พ่อจะกลัวนะ
เป็น มาอยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับจังไหนก็ ฝากพี่ฝากน้องนะครับซอยเชียร์นะครับซอยเป็นแรงใจแฟนคลับนะครับ ที่ติดตามจ่าจวบอยู่นะครับก็ ซอยเป็นแรงใจกันนะครับนะ
เปิดช่องยูทูบเลย
เอาครับมื้อนี้นะครับมา
เปิดช่องยูทูบหรือวะ
ซอยจุครับซอยจุมื้อนี้ครับกับพ่อเฒ่านะครับ
ซอยจุหรือวะ ฮะ
ขอโทษนะครับขอโทษนะพ่อโอ้ยเบิ่งเบิ่งนะพี่น้อง
พ่อเฒ่าก็บ่ใส่ฮอดเสีย
บ่
ก้อยนะครับ ก้อยเนื้อนะครับมื้อนี้ได้เนื้อมาจากทางเพิ่นพูนขับรถผ่านมาทาง
ละเอียด
ร้อยเอ็ดนะครับอำเภอสุวรรณภูมินะครับ ครับผ่านมาก็เลย เห็นก็แขวนอยู่เป็นขาก็เลย โอ้เอามาจากหน่อยก่อนนะครับซอยจุนะครับ พร้อมครับนำชาครับนำชาเย็นๆนะครับ <laughs> แก่เมื่อยยังน้อยครับ แก้วสองแก้วพี่น้องนะครับ มามา เอาตับก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง ตับเพิ่นสดนะครับ
เออ ทำสดหลาย
เบ้ย พี่น้อง นะครับ ตับสดๆพี่น้อง นะครับ คุยแบบคุยคุยนะพี่น้อง
ผักห่อได้หลาย
อืม อืมพี่น้อง
หมดหรือยังโอ้ยจะหมดแล้วกินข้าวสวยด้วยแล้วลูกเอ้ยจะได้ไม่ต้องกินข้าวอีก
สดๆเลยพี่น้อง
แม่จะได้ไม่
โอ้ย เบิ่งแก้วพี่น้องแก้ว
แต่ก็จะบอกว่านั่นน้ำกินหมดแล้วอิ่มแล้ว
นะครับ
กลับมาก็กินผักมาม่าแล้ว
แก้วแซ่บๆ อืม พี่น้องมอง
ไม่เห็นไหน
อันนี้ฝีมือพ่อเฒ่านะครับฝีมือพ่อเฒ่า
ไม่เห็นไหน
เอ้ยแซ่บย่างข้าวกันสิ
ไว้ลองชิมมึง
เขามีพริกสดเหรอฮะ
อืม
ฮะ
อืม
ยายใจว่ามีพริกสด
แซ่บพี่น้อง
เบิ้งแน่น่ะเข้าให้นั่นโอ้
แซ่บหวาน
ไหน
สุดยอดพี่น้อง อันนี้ลูกสาวครับลูกสาวนะครับ น้องนาน้ำครับ สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะน้องก่อน พี่น้องพี่น้องป้องปลานะครับ สุขุสุขคนนะครับ ลูกสาวน้องนาน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เข้าโรงเรียนแล้วอยู่ โรงเรียนอะไรลูกโรงเรียนอะไร เครื่องไงเจริญราชนะครับ มาอยู่ที่อำเภอเครื่องในพี่น้อง นะครับ ฝากบอกพี่บอกน้องนะครับที่ติดตาม จ่าจวบอยู่นะครับ มื้อนี้เสนอเมนู ก้อย นะครับกับเพิ่นซอยจุนะครับที่ เป็นอีเป็นอาหาร หลักของอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ
เดี๋ยวแป๊บไปเอาดูโด
น้ำชาครับพี่น้อง
ไปดูโทรศัพท์ก่อน
ไปดูฉับไปลูก
เอ๊ะลึกๆขึ้น
อืม
เอาของผู้ยึดแล้วมันว่าแกงทำไมนี่ โอ้ของตัวนี้
ตับพี่น้องตับ
แต่หนูวิ่งผ่านพ่อเลยพ่อ
อืม อืม
เอาเร็วๆกินนะน้ำ มีพวกผีหนูนี่เร็วๆมันต้องกินอีก อืมเส้นใหญ่ๆดู
ฮ้อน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 
ถ้าเราเล่นเอาแก้วมาเล่นทำไมเยอะล่ะลูก
เรียบร้อยพี่น้อง เบิ่ง เออยังครับพี่น้อง ครับ
มันชอบมันแก๊สเหรอ
นี่ก็ ซอยเลยพี่น้อง นะครับ ไป เลือดสดๆพี่น้อง วู้ แบบว่า สุดยอดเลยพี่น้อง ชาติจังหน่อยพี่น้อง โอ้ยแซ่บเลย เหลือน้ำใจแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องนะครับคลิปหน้าพอกันไหม เมนูมื้ออื่นเดี๋ยวสิทายให้พี่ให้น้องได้ชมเหมือนกันนะครับฝากดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ฝนตกหลายฝนตกแห้งหลายพื้นที่ นะครับ อย่างไรก็ดูแลสุขภาพกันนะครับนะพี่น้องครับสวัสดีครับ